คุมโปงจ้าเอ๋เหรอ
ได้เข้าไป
เร็วน้องตังหา
อยู่นี่
พี่คุมโปงนี่นะคะน้องอยู่ไหน
อยู่นี่
น้องก็หายตัวไปในผ้าม่าน อยู่นี่ดูสองหนุ่มเล่นกันนะคะ น้องตังหายน้องตังอยู่ไหนลูก อุ้ยน้องตังหายไปแล้ว
เดี๋ยวไม่เปิดให้ดู
ตังหายอยู่ไหน หายไปแล้ว
อยู่ห้องเราอย่าไม่เปิดให้ดูหาพี่ก่อน
เร็วๆขึ้นได้ไหมน้องตังอ่ะ
น้องตังตรงนี้มาหาพี่หน่อยได้ไหม
เร็วๆคุมโปงคุมโปงคุมโปง โอ้ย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  คุมบนที่นอนสิพี่ต้นอ่ะคุมบนที่นอน อันไหนคุมโปงดิหนีเร็วหนีปีศาจหนีปีศาจหนีปีศาจ หนีปีศาจ
แล้วตังว่าเป็นคน
หนีปีศาจเอาคุมโปงคุมหนีเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว
มันหนีออกไปแล้วอะ
เอาอยู่ตรงไหนเนี่ยอยู่ตรงไหนเนี่ยเอาแล้วน้องตามมาดูพี่นี่พี่จะออกทางไหนเร็วแล้วตัวอะไรอยู่ข้างในนี่ว้า
หายไปก่อนเลย ไม่ไป นอนเลย หายไปก่อน มีข้าว มีของ